จักรยานเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นที่ดี ถ้าเกิดว่าเราเริ่มที่ตัวเราอะไรที่ง่ายที่สุดผมก็ว่าเนี่ยแหละจักรยานเริ่มต้นง่ายสุดละได้ไปรู้จักกับพี่ตั้มทาง Solartech ได้เห็นผลงานการทำงานได้เห็นการติดตั้งเรื่องเกี่ยวกับความมืออาชีพในการทำงานของเขาครับข้อมูลแล้วก็ความรู้ที่ให้ก็คือชัดเจนทุกอย่างเนี่ยมีการวางแผนไว้หมดแล้วนะครับเรียกได้ว่าไม่จุกจิกอะอะไรคือเราไม่ต้องบอกกระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆตัวนี้หน้าตาอย่างนี้นะครับมีไฟเฟยมันคือแปลว่าอะไรหมายความว่าไงเราไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆบางเรื่องนะครับผม สวัสดีครับ เชิญครับ
อ่าไม่ได้เจอกันนาน
ครับผม
อืมวันนี้พามาที่บ้านที่
เชิญครับ ใช่เลยนะครับ
หมู่บ้าน
อันนี้ perfect place ครับผมก็อยู่นี่แหละครับอยู่มานานแล้วเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วหลังนี้ งานก็ยังคงทำงานวงการบันเทิงเหมือนเดิม แต่ว่าจะทำเบื้องหลังซะเยอะ ผมเปิดเป็นบริษัท Production แล้วก็อีเวนต์ต่างๆ งาน Production ก็จะมีทั้งรายการโทรทัศน์โฆษณา ผมเปิดช่องชื่อช่อง Bicycle Diary นะฮะก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาสุขภาพอะไรเงี้ยครับส่วนตัวก็เป็นคนชื่นชอบอยู่แล้วในเรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพนะครับไปไปมาๆก็เลยมีงานประเภทนี้ค่อนข้างจะเยอะครับ จริงๆแล้วเริ่มปั่นจักรยานเลยครั้งแรกเนี่ยคือตั้งแต่สมัย เอ แบค คือเราก็ไม่อยากใช้รถยนต์บ้านอยู่ห่างกับ เอ แบค ประมาณสักสิบโลอะไรเงี้ยครับเราก็แบบเริ่มรู้สึกไม่อยากใช้รถยนต์เริ่มแบบว่าอยากจะหันมาออกกำลังกายแล้วก็หันมาแบบว่าดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยจักรยานเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเริ่มต้นจากการแบบอย่างที่บอกว่าใช้จักรยานในการสัญจรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยลดเรื่องเกี่ยวกับคาร์บอนต่างๆที่เราไม่ต้องพึ่งพาน้ำมันใช่ไหมครับเราก็ได้ออกกำลังกายออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรงก็ไม่ต้องไปหาหมอก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานทรัพยากรต่างๆถ้าเกิดว่าเราเริ่มที่ตัวเราอะไรที่ง่ายที่สุดผมก็ว่าเนี่ยแหละจักรยานเริ่มต้นง่ายสุดละ หลังจากช่วงโควิดเราก็เปลี่ยนแปลงการทำงานเราก็เริ่มหันมา work from home อะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องเวลาประชุมอะไรเงี้ยครับก็ที่ออฟฟิศผมก็จะใช้เป็นระบบออนไลน์เวลาส่งงานส่งอะไรเราก็จะมีระบบ เอ็น เอ เอส เพราะฉะนั้นก็จะเปลี่ยนรูปแบบการทำงานแล้วก็จะอยู่บ้านเยอะขึ้นช่วงก่อนหน้านี้เราก็ใช้ไฟกลางวันเปิดแอร์ค่อนข้างเยอะแล้วก็ล่าสุดหน้าร้อนเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่แบบไม่ได้แล้วถึงวิกฤตแล้วที่ต้องต้องต้องจัดการกับมันสักอย่างเพราะว่าเราใช้ไฟค่อนข้างเยอะในช่วงอย่างหน้าร้อนที่ผ่านมาอากาศร้อนมาก เริ่มมีรถไฟฟ้าเข้ามาทดลองคันหนึ่งที่บ้านอะไรเงี้ยครับก็ก็จะมีการใช้ใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้น ก็ตอนนั้นมีโอกาสได้ไปรู้จักกับพี่ตั้มทาง Solartech ได้เห็นผลงานการทำงานได้เห็นการติดตั้งก็คือได้ผ่านตามมาตลอดเรื่องเกี่ยวกับความมืออาชีพในการทำงานของเขาครับแต่ก็ได้เห็นการติดตั้งมาโดยตลอดนะครับได้ไปสัมผัสแล้วก็ได้มาดูด้วยตัวเองด้วยว่าเอ้ยจริงๆแล้วเรื่องของโซล่าเซลล์เนี่ยมันไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านอย่างเดียวคือตั้งแต่โรงงานบ้านร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยครับคือแบบติดได้ทุกอย่างเลยก็เลยมั่นใจนึกถึงโซล่าเซลล์ปั๊บก็เลยได้โทรไปถามระบบทำงานยังไงเขาก็อธิบายได้ดีมากเราก็เลยแบบเออแป๊บเดียวก็ get แล้วก็เข้าใจก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้างั้นมันตอบโจทย์แล้วแหละว่าสิ่งที่เรากำลังตามหากับสิ่งที่ต้องการตัวนี้ครับมันตรงกัน ช่างก็จะเข้ามาประเมินว่าเราใช้ไฟประมาณเท่าไหร่ แล้วก็สภาพพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นยังไง ผมก็ใช้ไฟกลางคืนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มว่าในอนาคตอยากจะติดตั้งแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาด้วย แต่ว่าเขาก็แนะนำว่าจริงๆก็ไม่ต้องรีบก็ได้ ก็ทำเป็น step ทีละขั้นทีละตอนก็ได้ เราจะได้ศึกษาไปว่าระบบที่ใช้เนี่ยมันเหมาะกับเราไหมแล้วก็เพิ่มเติมแค่ไหนดี วันนั้นก็ได้ขึ้นไปดูหลังคาทางช่างก็แนะนำว่าอย่างเรามีเครื่องทำน้ำอุ่น ระบบพลังงานแสงอาทิตย์อยู่นะครับแล้วปัจจุบันก็ไม่ได้ใช้แล้ว ก็เลยแนะนำว่าจุดนี้เหมาะแล้วก็ควรจะเอาของเก่าออกครับสุดท้ายแล้วเราก็มีการรื้อระบบเก่านะครับมีการซ่อมพวกกระเบื้องที่มันมีปัญหาต่างๆ แล้วก็เขาก็ยังพาไปดูเรื่องจุดต่างๆ ที่จะเดินสายแล้วก็ติดตั้งพวกระบบอินเวอร์เตอร์ต่างๆนะครับผมครอบคลุมหมดทุกอย่าง ซึ่งเขาก็ทำออกมาเป็นภาพให้เราได้เห็นได้ชัดเจนก่อนที่จะเริ่มงานด้วย
ตรงนี้เดี๋ยวจะมีการติดตั้งรางไวเวนะครับซึ่งเป็นรางไฟนะครับเป็นรางเก็บสาย
พี่ไว้พี่ไว้
แล้วจะมีตู้ combiner และอินเวอร์เตอร์ด้านบน
อ่า
ที่เราใช้อยู่เนี่ยคือเป็นเลเซอร์นะครับวัดระยะระดับน้ำเอียงหรือไม่เอียงเนี่ยเราจะใช้เลเซอร์นี้เป็นตัวกลับนะครับไว้เช็คระยะ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูการทำงานเขานิดนึงดีกว่านะครับอ่าพี่ไว้ถึงไหนยังไงแล้วครับครับผม
ครับสวัสดีครับ อ๋อตอนนี้กำลังเดินท่อร้อยสายไฟลงมาครับจากตัวแผง พี วี ลงมาด้านล่างครับ
อ๋อ
เดินเลาะตามมุมบ้านเข้ามาครับเป็นท่อ ไอ เอ็ม ที ใช้สำหรับภายนอกนะครับตัวนี้แล้วก็จะมาตำแหน่งติดตั้งอินเวอร์เตอร์ของเรา
ก็คือ จากหลังคาจากโซล่าใช่ไหมครับก็คือจะมาที่อินเวอร์เตอร์
ครับ
อ๋อก็คือทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดเลย
ตามมาตรฐานก็คือไม่เกินห้าโอห์ม
ห้าโอห์มอ๋ออันนี้ก็โอเคเลยต่ำเลย
ห้ามเกินห้าโอห์มครับ ระบบ Solar Rooftop ของเราในระบบ On Grid ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้คืออินเวอร์เตอร์หัวเว่ยขนาด สิบ เค ด้านบนหลังคาจะเป็นตัวแผง พี วี นะครับ สิบแปด แผงที่จะวิ่งเข้ามาที่ตัวอินเวอร์เตอร์เพื่อแปลงไฟใช้กับภายในบ้านของเรา ตัวหัวเว่ยเนี่ยจะมีไฟแสดงสถานะอยู่ สาม ดวง จะโชว์ไฟกระแสตรงกระแสสลับแล้วก็สัญญาณ Wi-Fi การเก็บค่าสถิติต่างๆ หรือว่าตัวรายละเอียดต่างๆ จะอยู่ในแอป Fusion Solar ครับ ส่วนตู้ด้านล่างเป็นตู้ Combiner ตัวนี้จะเป็นไปตามมาตรฐานของทางการไฟฟ้า
ครับ
นะครับ เป็นระบบ Protect เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับระบบของทางการไฟฟ้า ถ้าหากว่าระบบเรามีปัญหา ตัวระบบเองเกิดไฟรั่วขึ้นในตัวระบบ ตัว ซี บี โอ ตัวนี้ก็จะทิปลง ตัวอินเวอร์เตอร์ก็จะแสดงสถานะเป็นไฟสีแดงขึ้น และไปโชว์ในหน้าแอปพลิเคชัน
ข้อมูลแล้วก็ความรู้ที่ให้ก็คือชัดเจน คือมีการออกแบบว่าอินเวอร์เตอร์จะวางตรงไหนโซลาร์เซลล์จะหน้าตาเป็นยังไง คือเราไม่ต้องมาลุ้นเลยว่าทุกอย่างเนี่ยออกมีการวางแผนไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็คือประทับใจในเรื่องเกี่ยวกับการให้ความรู้ คือจะมีการอธิบายว่าเอออินเวอร์เตอร์เนี่ยคือตัวนี้หน้าตาอย่างนี้นะครับ มีไฟเฟย มันคือแปลว่าอะไรหมายความว่าไง ซึ่งเราในอนาคตเราก็ไม่ต้องกังวลว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็จะได้เออมีความรู้ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับผมที่ประทับใจก็คือเรื่องของเอ่อความเป็นกันเอง แล้วก็เอ่อเรียกได้ว่าไม่จุกจิกอะอะไรคือเราไม่ต้องบอกกระตุกกระจิกนิดๆหน่อยๆอะไรกับบางเราไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆบางเรื่องนะครับผมก็เนี่ยแหละครับโดยรวมคือภาพที่ค่อนข้างที่จะประทับใจในเรื่องของการทำงานเลยครับ สำหรับใครที่สนใจนะก็คือผมก็แนะนำว่าอย่างแรกก็คือไม่ต้องคิดมาก ลองโทรมาหรือว่าติดต่อเข้ามาปรึกษานะครับ ก็บอกว่ารู้ข้อมูลหรือเห็นข้อมูลจากที่เจฟฟรี่แนะนำก็ได้นะครับผม ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วยนะครับ เป็นส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพียงแค่บอกว่าได้ชมจากวิดีโอนี้ หรือว่าพิมพ์ก็ได้นะครับ บอกว่า Jeffrey Diary นะครับ ในช่วงเวลาโปรโมชั่นพิเศษนี้นะครับ มีการออกแบบให้ฟรีสำรวจให้ฟรีนะครับ ยื่นขนานไฟรวมถึงยื่นขายไฟให้ฟรีเลยนะครับ รีบๆ ติดต่อกันเข้ามานะ